สวัสดีค่ะ มาพบกับบ้านสวน Family คือเก่าจ้า นี่แม่ตุ่มสิพายาง ตั้งแต่เกี่ยวข้าวมากระแทบสิบ่ได้ย่างมาทางนี้เลยค่ะ หาสำรวจแนวกินค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ของเขาก็เป็นหน่วยอีกแล้วค่ะ ลูกใหญ่ๆ นี่คือบรรยากาศหลังเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ เกี่ยวเขียว <laughs> เกี่ยวเขียว เกี่ยวข้าวเสร็จก็เอาน้ำมาลงอีกอะค่ะ เวลานั้นหญ้ามันจะได้บ่เกิด หมักเฟียงหมักหญ้าให้เป็นปุ๋ยไปในโตค่ะ แม่ตุ่มสิพาทุกคนย่างไปเบิ่ง มันมีเครือไอ้เครือบักทั่วอยู่ค่ะบ่รู้ว่ามันสิเป็นหน่วยบ่ปีนี้บัก บักทั่วมันเป็นเพลี้ยค่ะบ่ค่อยมีหน่วยเลยบ่ติดหน่วยให้โอ้คกบ่ทันได้มาเสียหญ้ากันป๊าดละมุดติดหน่วยเต็มเลยค่ะทุกคน ดกดกค่ะ มีทุกต้นเลยค่ะอยู่ข้างบ้านก็มีอยู่ เอ่อตรงหลังครัวค่ะ ก็มีแล้วก็อยู่หม่องบ่อน้ำก็มีค่ะ ปีนี้บ่แต่ละมุดนี่ดกทุกปีอยู่แล้วจ้ะ เป็นผลไม้ที่ได้กินเรื่อยๆป๊าดแม่ตุ่มเห็นแล้วค่ะทุกคน บักทั่วเต็มเลยค่ะป๊าดสิดกปะนี่โอ้สิอ่อนบ่ได้มาเบิ่งมันอะจ้ะจนแก่แล้วค่ะโอ้เสียดายเด้น่ะพูดอะกำลังพอกินแบบนี้ค่ะขณะนี้กำลังพอกิน เดี๋ยวที่เอาไปตำตำส้มบักทั่วใส่บักกอกเก็บไม่ไหม้ไปตำนี่โอ้แซ่บหลายดกคักน้อยน้อยๆอยู่กับเต็มเลยค่ะ มีพุ่มนี่แหละมั้งได้กินปักปีที่แล้วตาเราปลูกไว้หลายหม่องค่ะแต่ปีนี้มันเป็นเพียเบิดมีอยู่มีอยู่พุ่มนี่แหละที่ได้กินโอ้ยเสียดายเหี่ยวแล้วแต่แต่บ่เป็นหยังค่ะเหี่ยวแล้วเขาให้ปล่อยให้มันแห้งแล้วเขาก็เอาเอาเม็ดมันค่ะไปตำใส่ตำส้มป๊าดทั้งนี้กระดกเออเว้าผิดเอาเม็ดมันไปไว้ห่อข้าวต้มอะค่ะแกะเอาเม็ดไปเฮ็ดหวานก็ได้ค่ะพวกเนี้ย เขาเอิ้นทั่ว บ้านแม่ตุ๋มเอิ้นทั่วบงนี่ยายเราพาเอิ้นทั่วบงโอ้ยสิออนไรเด้ พูดอ่ะ อ่ะ พูนตา ไปหาตากัน อีหุ้มก็กำลังออกดอกค่ะ พูดอ่ะ สออนไรเด้จ้าผู้ใดมามาเด้อบอกทั่วบงบ้านเขา ตำส้มใส่บักกอก ตาย่างไปเขาสวนป่าแล้วย่างไปเบิ้งลำเล้ากัน อีหุ้มนี่แม่ตุ้มมักกินหลายแกงอีหุ้มอะค่ะกำลังออกดอกจ้ะ นี่กับละมุดเด้อค่ะ ต้นนี้กระดกดกขนาดเลยละมุด ปีใหม่น่ะจิพอดี ดกคัก เอาไปเฮ็ดน้ำปั้นนี่มักหลายแม่ตุ้ม มามุดปลาจากทุกคนเนี่ยค่ะคือต้นบกกอกที่ตาเราเก็บไปอะค่ะมันอยู่กับที่ของ ไอ้พี่น้องกันเนี่ยจ้ะแต่ว่ามันหล่นมาในสวนปลาเขาต้นบักใหญ่เลย เนี่ยหล่นเต็มพื้นเลยค่ะข้างล่าง แต่ว่าเขาใส่เขากันหัวไว้ค่ะไปเอายากอันนี้มันหล่นลงมาทั้งนี้เลยได้เก็บเอา อันนั้นกับไม้ข้าวหลามด้วยจ้ะ เขาข้าวหลามได้โอ้บักกอกหล่นเต็มเลยกับพื้น ต้นบักใหญ่เลยค่ะ เห็นบ่ไม่แห้งตา
อืม
โอ้
รถเหลือบ่
เจ๊บ่แก่หอมหอมบักกอก เดี๋ยวแม่ตุ้มจะไปเก็บบักทั่ว ลมเย็นค่ะอันนี้อยู่ เอ่อสวนป่าของเขาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาไปเก็บบักทั่วกันค่ะ ตาที่เฮ็ดไม้เป็นยุงผัก ไม้ไผ่ของเขาที่เขาปลูกไว้อะค่ะ ลำมันก็เอาไว้ใส่เวลาหนานอเขาก็เอาไปกินได้จ้ะ ตรงนี้จะเป็นสวนไผ่ค่ะ เข้ามาในสวนป่านี่จะเย็นล้ม ล้มดีขนาดเลยค่ะ เก็บมาซ้ำนี่ละจ้ะทุกคนที่เอาไปตำส้มแค่นี้ก็ กินบ่หลายแล้วค่ะแต่อยากกิน เดี๋ยวเวลาเขาสินั่นก็มาเก็บอีกไหมค่ะอันแก่ก็ปล่อยให้มันแก่ไปเขาก็เก็บเม็ดมัน อันใดพอกินเดี๋ยวเขามาเก็บเอาอันนี้แม่ตุ้มจะไปตำไส้บักกอกอะจ้ะ คลิปนี้แม่ตุ้มก็ ฝากทุกคนนะคะฝากติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเขาบ้านสวนค่ะ เดี๋ยวสิไปตำบักทั่วไส้บักกอกกินกันเด้อจ้าสวัสดีค่ะ